งอนแค่สคริปต์ ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกแจงนายณภัทรงอนเป็นแค่สคริปต์รับงานยุ่งจนเจอกันน้อยลงได้แต่สวีทผ่านจอแต่ความหวานไม่ลดลง เป็นอีกคู่ที่คลั่งรักกันไม่เบาสำหรับพระเอกหนุ่มนายณภัทรและนางเอกสาวใบเฟิร์น พิมพ์ชนกแต่เมื่อไม่นานมานี้ทั้งคู่ก็มีถูกพูดถึงหลังไปเป็นน้องใบตองกับน้องแปดที่ง้องอนผ่านดีเจบิวกิ้นในคอนเสิร์ตใหญ่เพราะฝ่ายหญิงไม่มีเวลาให้จนไม่ค่อยได้เจอกันทำคนสงสัยว่างอนกันจริงหรือเปล่า ล่าสุด 10 พฤศจิกายน 2566 สาวใบเฟิร์นก็ออกมาชี้แจงผ่านในเอนเตอร์เทนแล้วว่านายเขาไม่ได้งอน แต่มันเป็นแค่มุกขำๆฮาๆเท่านั้นมันเป็นสคริปต์ส่งเข้าเพลงของบิวกิ้นแต่เขาก็มีมาบอกว่าเนี่ยคนเข้าใจว่า เขาเป็นคนขี้งอนแล้วแต่เราก็บอกไปว่าคนเข้าใจว่าเป็นสคริปต์แต่ก็ยอมรับว่าช่วงนี้งานแน่นทั้งคู่แทบจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่เพราะตนก็เปิดกล้องถ่ายละครถึง2เรื่องส่วน นายก็เพิ่งเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ ทำให้ไม่ได้มีเวลาไปเที่ยวเหมือนเก่าแต่ก็คุยกันผ่านจอมีส่งข้อความหาคุยกันวิดีโอคอลหากัน แต่ถึงแม้จะงานเยอะก็ไม่ได้ทำให้ความหวานน้อยลงทำให้มีโมเมนต์ ให้ได้คิดถึงกันไม่ได้ทำให้เราต้องทะเลาะหรือเรียกร้องกันเพราะต่างฝ่ายต่างเข้าใจว่าทำงานซึ่งมองว่ามันแฮปปี้เราไม่ได้รู้สึกต่างคนก็ไม่ได้หายไปซึ่งโชคดีที่ทั้งสองทำงานในวงการบันเทิงทั้งคู่ก็เลยทำให้เข้าใจกันในเรื่องของการทำงานทำให้ไม่มีใครมีปัญหางอนกันหรือทะเลาะกันในเรื่องของเวลา ส่วนทริปที่ประเทศสิงคโปร์ด้วยกันล่าสุดจนหลายคนแซวว่าเป็นทริปสวีทหวานกระชับความสัมพันธ์เพราะไม่ค่อยได้เจอกันสาวใบเฟิร์นก็เผยว่าก็ดีที่ได้ไปทำงานด้วยกันแต่ไม่มีเวลาไหนที่ว่างไปสวีทหวานเลยสักนิดทริปที่ไปทำแต่งานล้วนๆไม่มีเวลาหวาน2 ต่อ 2เลยอาศัยคุยกันในกองก็จะโดนแซวว่าคุยกันอยู่แค่2 คน